สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ใน map DC Marvel Super Hero นะครับกับ challenge เดิมครับ50 ตัวโดยตายห้ามเกิน 5 ตัวครับแต่คราวนี้ผมไม่ได้เล่น Deadpool แล้วไง ใช่ครับแล้วก็มีเรื่องมาประกาศครับหลังจากนี้ผมจะลงคลิปอาทิตย์ละ 2 คลิปเท่านั้นนะครับจะไม่ใช่ 3 คลิปรวดแล้วนะเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ไหวนะครับติดงานเยอะเกินนะครับแล้วก็ช่วงนี้ไม่ได้ stream เลยเพราะว่าผมติดงานนี่แหละครับก็เลยไม่ได้ stream นะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะซึ่งก็กว่าจะมีเวลาอัดคลิปนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันเอาล่ะมาเข้าเนื้อหากันโดยผมจะฆ่า50 ตัวนะครับโดยการเล่น ตัวละครที่ เรียกได้ว่าแทบจะ อ่อนแอที่สุดในเกมนี้แล้วนะครับใน map นี้แล้วนะ นั่นก็คือไอ้มนุษย์กิ้งก่าครับ ใช่ครับไอ้เจ้านี่เนี่ยแหละตัวที่อ่อนแอที่สุดในเกมนะครับเพราะว่าแม่งเล่นยากมากและแม่งเก่งเก่งไหมไม่เก่ง <laughs> คือผมต้องฆ่า50ตัวโดยที่ผมตายเพียงแค่5ตัวครับซึ่งเป็นเรื่องยากมากสำหรับตัวนี้นะตัวนี้มันไม่ได้เก่งอะไรมากครับแต่ถ้าเล่นเป็นก็ถือว่าระดับหนึ่งเลยแต่คงยากครับที่จะเอาชนะได้ แต่มันมีท่าที่ค่อนข้างดีอยู่คือการท่าติดพิษครับแต่มันไม่ได้ยิงรัวไงครับนั่นคือข้อเสียครับมันไม่ได้ยิงรัวเว้ยมันไม่ได้ยิงรัวเว้ยมันค่อยยิงเว้ยเห็นปะ แต่มันติดพิษเยอะครับติดพิษถึงตายครับเป็นไง เอ้ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่กากเหมือนกันครับแบทแมน ผมจะต้องฆ่าครบ50ตัวให้ได้เป็นไปได้อุ้ยผมโดนควันแบทแมนอ้าวตายแล้วเหรออ๋อเมื่อกี้แบทแมนโดนผมฆ่าครับมันขึ้นคิว ข้อดีของตัวนี้คือมันโดดสูงครับแล้วมันสามารถ หนีได้ครับ มันพิ้วตรงโดดสูงนั่นแหละ แล้วมันหนีได้เว้ยสู้เลยครับสู้สุดใจสู้สุดยิบตา ซูเปอร์แมนก็ซูเปอร์แมนเถอะมาเด มาเด ถ้าเล่นไม่เป็นก็แค่ซูเปอร์กาก <laughs> ไปดีกว่าซึ่งไอตัวเนี้ยกว่าจะครบ50ตัวมันยากมากเลยเว้ยมันใช้เวลานานมาก เพราะงั้นผมจะต้องรีบไล่ฆ่าครับถามว่าไอตัวนี้แพ้ตัวไหนบ้างแทบทุกตัวเลยครับ แทบทุกตัวเลยครับแต่มันพิ้วไง แต่มันพิ้วนะถามว่าพิ้วไหมพิ้วครับพิ้วถ้าเล่นเป็นคือเป็นตัวที่พิ้วเลยครับ แล้วก็ตัวที่เก่ง เก่งมากมันหลบเดอะแฟลชได้ก็จริงแต่ว่าโอกาสที่มันจะตายก็สูงมากครับ เฮ้ยเฮ้ยเห็นปะ มันแพ้ทุกตัวเลยครับมันเป็นตัวที่อ่อนมากแต่ละ skill มันไม่แรงเลยครับผมถึงบอกไงว่า challenge นี้ถือว่ายากมากถ้าเล่นตัวนี้โอกาสที่จะผ่าน challenge นี้ได้แม่งยากมากเลยอ่ะอุ๊ยเจอไอ้ตัวนี้อีกสู้ยากเลยครับแต่ไม่เป็นไร พอไหวอยู่ ถามว่าผมชินตัวนี้ไหมก็ไม่ได้ชินนะอุ๊ยเจออาลี ซูเปอร์แมนเอ้ยสไปเดอร์แมนปะทะตัวนี้ skill 2มันไม่ได้แรงครับเพราะว่ามันเอาไว้จับแต่ถ้าเราเล็ง skill เป็นแล้วก็นี่เป็นไง ถ้าเราเล็ง skill เป็นแล้วก็จะโหดมากๆแต่ถามว่าเก่งไหมก็ไม่นะมัน cooldown skill นานครับมันเลยไม่เก่งแต่ skill มันไกลนะแล้วก็ skill มันติดพิษด้วยไงมันเลยไกลแล้วก็โกง แต่โกงแค่แป๊บเดียวครับเพราะว่าเลือดมันลดแค่แป๊บเดียวไง ลดแค่แป๊บเดียวถ้าเราไม่ยิงเรื่อยๆมันก็ไม่ลดครับมันไม่มีใครยุ่งกับผมเลยครับเนื่องจากว่า ตัวผมกากมากมันรู้อยู่แล้วไงว่ายังไงก็ไอ้นี่ไม่ได้แต่เมื่อมันมาอยู่ในมือผมอะ พวกที่ประมาทมันก็จะประมาทไปนะเห็นปะไม่มีใครสนใจผมเลย ตัวมันกากไงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรโอ๊ย ทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบยิง skill ยากมาก แต่ถ้ายิงโดนก็เก่งอะ โดนก็เก่ง โดนก็เก่งเก่ง <laughs> หลบ พิวพิวไอตัวนี้ก็พิวครับ แต่โดนพิษเรียบร้อยตายโดนพิษอยู่ดีก็ตาย ตายแล้วครับยังไงก็ตาย 100% โดนพิษขนาดเนี้ย เริ่มเหลือน้อยด้วยฆ่าไปแล้ว9ตัวครับตอนนี้เฮ้ยตัวนี้ไม่ยุ่ง ตัวนี้โกงเฮ้ยแต่เริ่มเหลือน้อยอ้าวมึงตายมึงตาย ตายเอามึงตายแน่มึงตายแน่ตายแน่ตายแน่ อุ้ยเมื่อกี้ไม่นับคิวครับโดนไอ้นี่แย่ง โดนไอ้นี่แย่งโอ้ไอรอนแมนก็โกง ปึ๊บ นี่แน่มานี่เลยมาคุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อยไอรอนแมนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หลบได้ ปึ๊บ มาติด มาให้หมด มาให้หมดอุ้ยยิงไม่โดนขนาดเล็งใกล้ๆก็ยังยิงไม่โดนเลย เหลือเชื่อ ถ้าแกติดพิษฉันแล้วเนี่ยแกก็ไม่มีทางรอดหรอกนะ รู้เอาไว้ซะอ้าวเหยื่อฟรี เหยื่อฟรี ไม่ถึงอีก โอ้ย โอ้ยโอ้โหแม่งเจอตัว Green Arrow หนึ่งในตัวที่เก่งมากๆถ้าเล่นเป็น มาเด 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 มาเดมาเด <laughs> แกยิงฉันก่อนนะ แกก็ต้องตายอย่างนี้แหละ นี่แน่โดนปะวะ นี่แน่ ไม่โดนนะน่ะ โดนครับ ไม่โดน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 เอาหนีเลย อยู่ตรงกลางเฮ้ยทำอะไรพี่ชายแต่ยิงพี่โดนยังอีกเร็วเว้ยน้องยังอีกเร็วเกิน ทำไรทำไรจะต่อยเหรอจะต่อยเหรอได้นะ ได้นะ ได้นะ <laughs> ได้นะ ตอนนี้12ตัวแล้วเฮ้ยโอ้โหเดอะฮัก เฮ้ยอยู่ๆเปลี่ยน มาดิมาดิถ้าเข้าใกล้ไม่ได้มันก็แค่ตัวหนึ่งมันก็แค่ตัวเดินตัวเดินจริงๆเข้าแกง แม้แกจะมี skill ระยะไกลแต่มันวิ่งเร็วจังวะหนีว่ะ มาดิมาดิตาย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  ตายตาย ตาย <laughs> ตาย นี่แน่ตายตาย <laughs> มานี่เลย คุยกันหน่อยพี่ชาย ทำไร <laughs> ทำไรพอเล่นเป็นมันก็โกงนะ โกงก็โกงแหละแต่มันอยู่ในมือเราไงมันเลยโกงมันอยู่ในมือคนอื่นแม่งกากมาก นี่เป็นไงอวยตัวเอง แต่จริงๆอยู่ในมือเรามันก็กากอยู่ดีอะแม่งเล่นยากมากตัวเนี้ยไม่เด็ไม่ยากเด็แต่แค่แม่งอยู่ยากเฉยๆเพราะว่าตัวโกงแม่งเยอะมีทั้งตัวล่องหนตัวรีเลือดแม่งเต็มไปหมด แต่ว่าตัวผมมาสามารถเอาชนะเดดพูลได้ตัวมันสามารถโค่นเดดพูลได้ ในระดับหนึ่งแค่ในระดับเดียว ผมโดนอะไรวะนะเมื่อกี้เจ็บจัง ว่าผมมันปล่อยพิษไงเดดพูลมัน heal ใช่ไหม skill มันอะ skill มัน heal ใช่ไหม มันก็สู้ผมไม่ได้ไง <laughs> ตายเดี๋ยวผมถอยก่อนครับไปรีเรื่อยก่อนเดี๋ยวผมตายใครอันดับหนึ่งตอนนี้วะอ๋อนี่เหรอ28ตัวตายหนึ่งนี่แหละปล่อยพิษใส่เลยปล่อยพิษใส่เลยปล่อยพิษใส่เลย ปล่อยพิษใส่เลยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร อะไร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  อะไรอะไร เอาไง เอาอะไรโอ้ ไม่น่าดึงมันมาเลย <laughs> ไม่น่าดึงมันเข้ามาใกล้เลย <laughs> โอ้ยนี่มันตีเพียวๆเลยนี่หว่าเฮ้ยผมตายไป2ตัวแล้ว เฮ้ยโอ้โหแม่ง skill ไม่ไกลเลยว่ะ skill โหนมันอะ นี่เนี่ยของฟรีเอ้ยเอ้ยถอยก่อน แบล็คแพนเทอร์เก่งนะครับตัวนี้เก่งมาก ถ้าเล่นเป็นยิ่งเก่งเลย ถึงเล่นไม่เป็นก็เก่งครับ ตัวมันอะ หนีครับหนีดิหนีเลยเออต้องหนีแล้วโดนพิษขนาดนี้ไม่หนีไม่ได้ครับ <laughs> โดนพิษขนาดนี้ไม่หนีไม่ได้แล้วเออ โอ้ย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 มันเอาเว้ยมันเอาเว้ย แฟดมันเอาเว้ย เออแฟดมันเอาเว้ยแต่เราไม่เอาด้วยไงแม่งเก่งไงอ้าวตัวกากปะทะตัวกาก มาเลยพี่ชาย มาเลยพี่ชายสวัสดี <laughs> skill 2ก็ติดพิษได้นะถ้าจำไม่ผิด <laughs> หัวโล้น <laughs> อยู่ๆก็หัวโล้นกำลังจะบินขึ้นไงแต่หัวโล้นก่อน นี่ไง จิ้ว จิ้วเอาไม่ติดหรออ๋อไม่ติดมันแค่ได้ damage เฉยๆ ไม่ติดพิษครับแค่ได้ damage ผมคงไม่วัดกับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะตอนนี้หรอกเพราะว่าดูทรงแล้วมันน่าจะเล่นตัวที่เก่งน่าจะเป็นตัวที่โกงเลยไม่งั้นมันคงไม่ได้มันไม่งั้นมันคงตายแค่ตัว มันคงไม่ตายแค่ตัวเดียวน่ะ ถ้ามันไม่ได้เล่นตัวเก่งอะ ตอนนี้สไปเดอร์แมนผมติดพิษไปละ นี่แน่ต่อยแม่งเลยต่อยเลยแล้วกัน <laughs> ดีพี่ชาย ดีเพื่อน <laughs> ไอตัวนี้ก็โกงไม่ยุ่งดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลบ skill หลบ skill นี่แน่ตายซะ แกต้องตายด้วยพิษของฉันเอ้ยลาดเหรอ แกบังอาจมาลาดฉัน แกต้องตาย นี่แน่ ตายยากจังกว่าพิษเราเนี่ย หนีก่อนครับเลือดผมจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยยิ่งกินไอโลมตีไกลด้วยผมไม่อยากยุ่ง เฮ้ยมันเห็นเลือดผมน้อยมันเดินตามผมเลย ทำไมไม่ใช้ skill ล่ะเพื่อน เออ ตายอยู่ดีครับสู้ไม่ไหวฆ่าไป3ตัว4ตัวครับเมื่อกี้มีกินเนโร่ติดพิษผมมาแล้วจ้า ตายไป3ตัวแล้วน่าจะไม่ผ่านนะเนี่ย challenge นี้ยากนะเนี่ย50ตัวเนี่ยเอ้ย อ้าวยืนนิ่งงี้ก็สวยดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตัวมันเก่งครับไอตัวเนี้ย ถ้าผมโยนพิษโดนมันโดนมาแล้วก็นะ จะสบายกว่านี้ครับ เอ๊โดนแล้วครับ หลังจากนี้ผมก็แค่หนีโอ้ย โอ้ยหนีไม่ได้แต่ไม่เป็นไรมันติดพิษผมอยู่นั่นไง <laughs> มันติดพิษผมอยู่โอเคผมตายไป4ตัวละ บอกแล้ว challenge นี้ยาก ไอ้บอกง่ายแล้วก็ฝันไปเถอะ ยิ่งเล่นตัวนี้ด้วยยิ่งยากเลย ถ้าเล่นตัวอื่นอาจจะง่ายครับแต่เล่นตัวนี้ยาก อ้าวสวัสดีเพื่อน ดีเพื่อน ห้ามตายเกิน5ตัวนะถ้าครบ5ตัวก็ ถ้าเป็น6ตัวคือ challenge ไม่ผ่านแล้ว โอเคมันตาย เฮ้ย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 ถอยครับผมไม่ยุ่ง ไม่อยากสู้ไอ้ผู้ตัวเก่ง ตรงนี้มันอะไรเนี่ยสมรภูมิบวกกันมันเลย นี่ไง <laughs> ติดพิษเลยติดพิษเลย หนีก่อนเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวตาย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายโอ้ตายอยู่ดีบอกนะครับตัวมันกาก skill มันไม่ไกลครับมีแค่ skill 4เท่านั้นที่ไกลแล้วติดพิษแม่งลดนิดเดียวเองแม่งลดทีละกระจึงกระจึงกระจึงกว่ามันจะตายเผลอๆพิษหมดก่อนด้วยกว่ามันจะตายโอเคหลังจากนี้ถ้าผมตายคือ challenge ไม่ผ่านแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบยากถอยก่อนเฮ้ยไอ้นี่มันตัวที่ฆ่าผมนี่หว่าเฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหลบก่อน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ ปึ๊บหลบโอ้โหแม่งเล็งยากมากเลยครับ บอกแล้วตัวเนี้ยเล่นยากครับถ้าเล่นไม่เป็นอ่ะ ยิ่งต่อให้เล่นเป็นก็เล่นยาก ก็พอเล่นเป็นอยู่นะ แต่มันก็เล่นยากอยู่ดี โอ้ย ปึ๊บ หลบ หลบ ปึ๊บปึ๊บหลบโอ้ยหลบได้ว่ะ เฮ้ยโดนปะวะไม่โดน เฮ้ย ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตายอยู่ดีครบ6ตัวแล้วโอ้ challenge ผมจบแล้วไม่ครบ50ตัวครับยากบอกแล้วครับว่าตัวเนี้ย เล่น ต่อให้เล่นเป็น ก็ยาก ไอตัวเนี้ย มันกากมากโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะในคลิปถัดไปนะครับหลังจากนี้ผมจะลงคลิปอาทิตย์ละ2สัปดาห์ ไม่ดิอาทิตย์ สัปดาห์ละ2คลิป แม่เพิ่งตื่นนั่นแหละครับประมาณนั้นเลยแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับ